สวัสดีค่ะ นี่เป็นเม็ดละมุดยักษ์นะคะ เนี่ย เม็ดใหญ่ ดูในวิดีโอบ้านเรา เขาซื้อขายกันไม่น่าเชื่อค่ะ เม็ดหนึ่งน่ะ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทก็มี โห ยอมซื้อกันขนาดนั้นเหรอคะเนี่ย วันนั้นไปซื้อมาสองลูก ซื้อมาทำคลิปค่ะ สิบหกเหรียญ สองลูกเนี้ยสิบหกเหรียญ ผ่าไปนี่วันที่แปดแล้วนะคะ มัน มันกินต่อไม่ได้จริงๆ ซื้อมาทำคลิปเพื่อที่จะรู้ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง มันหวานมากค่ะ ลูกละแปดเหรียญ สองลูกนี่สิบหกเหรียญ มันหวานเกิน เมื่อกี้ก็มาทำคลิปกินอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อืม หวาน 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 หวานแต่ก็มีกลิ่นคล้ายละมุดบ้านเราค่ะ แต่เปลือกนี่จะแข็งมากนะ เปลือกนี้กินไม่ได้ฮะ มันลองเคี้ยวแล้วแข็งโป๊กเลย โห มันหวาน มันหวานชนิดที่ มันหวานมากๆ หวานจนไม่รู้จะบอกว่าหวานยังไง แล้วไม่ใช่หวานที่อร่อยค่ะ มันเหมือนขนมอะไรนะ ที่เขาทำ เขาทำเนื้อเละๆแบบเนี้ยค่ะ หม้อแกง เหมือนขนมหม้อแกงที่คนทำไม่เป็นแล้วมันหวานเกินนะคะ แต่เนื้อเนี่ยมันจะคล้ายๆกับมันเทศฝรั่งที่เขาเรียก เรียก sweet yam หรือ sweet potato เนี่ยสีคล้ายกันแต่ว่าโห เนื้อหมายถึงเนื้อนะคะ เนื้อมันเนียนๆ แต่โหมันหวาน อืม หวานมาก สองลูกสิบหกเหรียญ เสียดายเหมือนกันคนอื่นอาจจะว่าไม่แพง แต่สำหรับตัวเองนั้นแพงนะคะ แต่ก็จะไปซื้อมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่ง จะไม่ให้งอมขนาดนี้ งอมหรือไม่งอมค่ะ มันหวาน โหหวานเจี๊ยบ หวาน นี่เมล็ด คงเอาไปให้พี่คนไทยที่เดินป่าด้วยกัน เพาะค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ